ดาราการ์ตูน
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max V-Cross L'Oreal Total Repair 5
สวัสดีค่ะ รายการดาราการ์ตูนกลับมาพบกับน้องๆอีกเช่นเคยนะคะ มีดาราการ์ตูนที่ไหนก็ต้องมีพี่แอนทองประสมที่นั่นค่ะ และแขกพิเศษของเราวันนี้นะคะ เป็นทั้งพระเอกเป็นทั้งนักร้อง นั่นก็คือน้องเต๋าเศรษฐพงษ์เพียงพอค่ะ
สวัสดีครับ ดาราการ์ตูนนะครับ ผมเต๋าเศรษฐพงศ์นะครับผมเชื่อแล้วนะครับว่าพี่แอนเนี่ยเป็นดาวค้างฟ้าจริงๆนะครับ เพราะตอนเนี้ยพี่แอนยังค้างอยู่ข้างบนอยู่เลยครับ ไม่ลงมาคุยกับผมเลยครับท่านผู้ชมพี่แอนครับ ผมอยู่นี่
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลน้องเต๋าพี่แอนอยู่ทางนี้ค่ะ
ครับลงมาลงมา
โอ้ต้องลงไปเจอแขกรับเชิญหน่อยค่ะ
โอเคครับผมสวัสดีครับพี่แอนครับ
แปลงร่างเลยดีกว่าค่ะจะได้เจอกันในโลกดาราการ์ตูนด้วยเวทมนต์แห่งดาราจงพาน้องเต๋าเศรษฐพงษ์เพียงพอเข้าสู่โลกดาราการ์ตูนณบัดนี้
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตอน เส้นทางของความฝัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพระเอกมาแล้วทางนี้หน่อยค่ะทางนี้ค่ะ
ขอถ่ายรูปหน่อยครับ เต๋ารู้สึกยังไงฮะ ที่ได้มาเล่นเป็นพระเอกคู่กับดาวจรัสแสงอย่างคุณหมิวอะครับ
ก็รู้สึกดีใจมากครับแล้วก็เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากๆเลยที่เต๋าได้มารับบทเป็นพระเอกเล่นกับพี่หมิวลลิตานะครับผมก็ยังไม่รู้เลยว่านี่มันคือความจริงหรือว่าความฝันนะครับมันเกิดขึ้น เมื่อผมเริ่มเข้ามาประกวดร้องเพลงครับ Balamos, let the rhythm take you over. Balamos, te quiero, amor mío, Balamos.
และผู้ชนะการประกวดร้องเพลงงานวัดไทยออสเตรเลียได้แก่คุณไพเราะเพราะพริ้งจริงๆเลย
เต๋าเก่งมากนะจ๊ะ เพิ่งฝึกร้องทำได้แค่นี้ก็ดีแล้ว ถือว่ามาหาประสบการณ์อย่าท้อนะจ๊ะ
ครับครูผมจะเดินสายประกวดสะสมประสบการณ์จนกว่าจะไปถึงฝั่งฝันนะครับ
ค่ะค่ะ
บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวอยากให้เจ้ามาช่วยหุงช่วยหา พี่จะเป็นฝ่ายขาดทุนจะให้ใช้นามสกุลโดยไม่คิดมูลค่ามารักพี่เถิดแม่ยอดชีวา มาสิมาเป็นทองแผ่นเดียวกัน
และผู้ที่จะเข้ารอบต่อไปก็คือ
จะมีชื่อน้องไหมนะมีไหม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 อ๋อเฮ้ยดูได้ไงว่าเราคิดอะไรอยู่อ่ะ
ไม่มีครับ
เฮ้ยตกรอบอีกแล้วอ่ะจะไหวไหมเนี่ยเราเลิกดีกว่า บนทางเดินที่มีขวากน้ำถ้าเธอคลามถอยไปฉันคงเกิดแพ้แค่นี้เองอย่าไปท้อสิครับสู้ๆโอเค เราจะสู้ จะเป็นดวงใจให้เธอหายร้าวรานจะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอน <coughs> ให้เธอเดินไปแน่นอน จะเป็นสายน้ำเย็น ดับกระหายยามอ่อยอ่อนคอยไว้พรให้เธอสมดังหวังได้ ดีมากอย่าเพิ่งท้อนี่เป็นชีวิตที่นายเลือกเองเลยนะ จะแพ้ไม่ได้ ไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนึกว่าหลับไปแล้วเราจะต้องสู้ต่อไปต่อไป ต่อไป เอสโซ
พี่แอนเห็นเต๋าซ้อมแล้วก็เหนื่อยแทนเลยนะคะเนี่ยแต่ก็เพราะความพยายามอย่างนี้แหละค่ะความสำเร็จจึงมาอยู่ในมือ
อยากเป็นคนไม่มีใจจะได้จบไปเสียที จังว่าพ่อ สำนีนะสำนีละพ่อไว้สากรลำบ่เป็นมันสิเดือดร้อนเดือดร้อนสิเดือดร้อนเดือดร้อนอย่านอง ให้รอยร้าวมันเจือจาง ให้ใจมันดีกว่านี้บ้าง <laughs> ขอบคุณมากครับผมขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ดีใจมากๆเลยนะครับที่เต๋าพยายามจนมาถึงวันนี้ครับ
ว่าไม่ได้นะคะหนุ่มคนนี้เขามุ่งมั่นพยายามกับทุกเรื่องแววมุ่งมั่นนี่แหละค่ะมีมาตั้งแต่เกิดเลยนะคะ
เอาแล้วพี่แอนรู้ได้ไงครับ
อ้าวก็เป็นพี่แอนเชียวนะพี่แอนก็ต้องรู้สิเดี๋ยวเบรกหน้านะคะพี่แอนจะพาไปพบกับเด็กชายเศรษฐพงศ์
โอเคเลยครับ
ดาราการ์ตูนแล้วค่ะชาวดาราการ์ตูนคะเราจะย้อนเวลาไปหาเต๋าในอดีตค่ะนี่จะถึงหรือยังอะคะเต๋า
ใกล้แล้วครับพี่แอนเนี่ยเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายข้างหน้าเนี่ยก็จะถึงจังหวัดกาฬสินธุ์เมื่อ10 ปีที่แล้วแล้วครับ
โหตื่นเต้นจังเลยอะตื่นเต้นมากๆอะอยากเห็นเต่าตอนเด็กอะ
โหพี่แอนตื่นเต้นจนผมตื่นเต้นไปด้วยแล้วเนี่ย เห็นแสงที่อุโมงค์ไหมครับนั่นไงนั่นไงนั่นไงถึงแล้ว ตอน เส้นทางของความฝัน
มาสมมติว่าเราเป็นจระเข้เราจะจับพวกเธอแล้วนะ
อย่าเข้ามานะเต๋าหลบเร็ว
โอ้ยเราขึ้นฝั่งแล้วไม่เป็นไรฮ่าฮ่าฮ่าจับเราไม่ได้หรอก
เด็กๆจ๊ะเลิกเล่นกันได้แล้ว
โอ้ ยังไม่ถึงเวลากินข้าวเลยครับ
ยังไม่ถึงเวลานอนเลยด้วยอ่ะ
ยังไม่ถึงเวลาดูทีวีด้วย
ใช่ตอนนี้มันเป็นเวลาเล่นนี่นะ
จ้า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 พูดถูกหมดทุกคนนะจ้าแต่วันนี้พวกเราต้องกลับบ้านแล้วนะจ๊ะ
กลับบ้านบ้านที่ไหนครับก็ป้ากับพี่ๆแล้วก็น้องๆเนี่ยก็อยู่ที่นี่ไม่ใช่เหรอครับ
ก็แค่ช่วงปิดเทอมนี้แหละจ้าพวกเราต้องกลับไปอุดรกันแล้วงานของป้าอยู่ที่นั่นนะ
ฮะไม่ยอมอ่ะไม่ให้กลับมา
เต๋า ลาก่อนนะ
ไม่เอานะไม่ให้กลับมา กลับมาเรามาเล่นด้วยกันอีกนะ แล้วเราจะเล่นกับใครดีเนี่ย
เต๋า เต๋าอยู่ไหนลูก
อยู่นี่ครับ
เต๋ากลายเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ตรงนั้นทำไมนะลูก
ก็เต๋าไม่มีเพื่อนเล่นน่ะ
โถก็พวกพี่เขาต้องกลับไปอุดรไปเรียนหนังสือไงล่ะลูกจะเปิดเทอมแล้วจ้ะ
งั้นเต๋าจะไปเรียนที่อุดรด้วย คุณป้าครับเต๋านะครับ
ว่าไงจ๊ะเต๋า
เต๋าขอไปเรียนป.5 ที่อุดรได้ไหมครับ
เอาสิถ้าพ่อแม่อนุญาตป้าเองก็ไม่มีปัญหานะจ๊ะ
เย้งั้นเต๋าไปเลยนะครับ
เดี๋ยวก่อนถ้าไม่ไปแม่จะมีเค้กแล้วก็ขนมที่เต๋าชอบให้กินทุกอาทิตย์เลย
หอมหอมน่ากินน่ากิน
<laughs> สำเร็จ
เฮ้ยไม่ได้เต๋าต้องไปเรียนที่อุดรให้ได้เต๋าจะไปเล่นกับพี่ๆน้องๆที่นู่น
เต๋าพ่อจะซื้อเกม Family ที่เต๋าอยากได้มาให้ด้วยนะจะไปจริงๆเหรอ
ไอ้ยะเกม Family อ้าวไม่ได้ไม่ได้ นี่มันแผนล่อชัดๆเลยโอ้ยไม่ได้เราต้องไม่แพ้
กลับมานะเต๋า
กลับมานะเต๋าอย่าไป
อย่าไปกลับม
กลับมา
ไม่ผมต้องไปให้ได้ต้องไปย่า
า
เด็ดขาดมาดมั่นมาตั้งแต่สมัยตัวกระจึงเลยนะคะเนี่ย
กระจึงเหรอครับแป๊บนึงนะฮะ เท่านี้พอไหมครับ
แล้วโตเท่านี้ล่ะ
โอ้ โตเท่านี้ก็กำลังวัยรุ่นเลยแหละครับยิ่งมุ่งมั่นทุ่มเทสุดๆเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย ผมอยากจะเป็น นักกีฬาทีมชาติครับ
ฝันได้ไกลไปได้ถึงหรือเปล่าต้องไปดูกันซะหน่อยแล้ว
เฮ้ย ลุยไปแล้วลุยแล้วโห ชูได้เทพมากเลยอะ เล่นบาสมั่งดีกว่าเราต้องทำท่านี้ได้บ้างแล้วเฮ้ยออกไปซ้อมดีกว่าซ้อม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  เราต้องซ้อมเราต้องซ้อม เพื่อ จู้สวบ สวัสดีครับโค้ช
ฝีมือพัฒนาขึ้นมากนะเต๋า
ผมอยากเก่งขึ้นครับผมอยากติดทีมชาติ
งั้นก่อนอื่นก็เป็นกัปตันทีมก่อน
ว่ายังไงนะครับโค้ช
เธอจะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมและพาทีมไปแข่งขันในระดับภาค
เย้ชัยโย ขอโทษทีครับโค้ชดีใจเกินไปหน่อย เฮ้ยพวกเราอึดหน่อยวิ่งต่ออีก5 รอบ
ฮะเมื่อกี้ก็10 รอบแล้วนะคะ
ไม่ได้ไม่ได้วิ่งต่อนักเรียนใหม่อย่าอู้
โอ้ย ขาก้าวไม่ออก
มา ซิทอัพอีก100เริ่มได้
โหยทำไมเต่าบ้าพลังขนาดเนี้ย
3 4 5 6
จะพาทีมชนะก็ต้องทุ่มเทล่ะครับ
เฮ้ยคู่นั้นน่ะคุยกันอยู่ได้เดี๋ยวเพิ่มซิทอัพเป็น120ทีปฏิบัติ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าได้หวังเลย นี่นะ Layup good yes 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 ชนะแล้วฮึบฮึบเฮ้ย5 6 7 8 9 10 11 2 3
อ้าวรับจดหมายหน่อยหนุ่ม
ขอบคุณครับ อ้าวถึงผมนี่นะจากมหาวิทยาลัยมหิดล
เฮ้ยจริงเหรอช่วยเปิดเลยเปิดเลย
คุณได้รับคัดเลือกให้เข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยมหิดลในฐานะนักกีฬามหาวิทยาลัยเย้สำเร็จแล้วความฝันของเรา
ชัยโย
ใช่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 
โยโยโย
ดีใจอะไรกันจ๊ะ
แม่มหิดลรับผมเข้าไปเรียนแล้วแม่ผมใกล้จะได้เป็นนักกีฬาทีมชาติแล้วครับ
ลูกแม่น่ะเก่งที่สุดเลยแต่แม่ว่าลูกอย่าเพิ่งดีใจเลยจ้ะ
ทำไมครับแม่
ไปบ้านอื่นต่อนะไม่ได้เกี่ยวกับฉันเลย
มีอะไรเหรอบอกผมเลยบอกผมเลย
ลูกต้องไปเมืองนอก
ฮะ
ว้าวโชคดีจังเลยได้ไปเรียนต่อเมืองนอกด้วยอ่ะ
มันก็ไม่ได้ไปเรียนอย่างเดียวนะสิครับพี่แอน ผมต้องไปฝึกความอดทนความขยันความมุ่งมั่นที่ประเทศออสเตรเลียด้วยสิครับ
แล้วลำบากมากไหมคะ
ถ้าอยากจะรู้ว่าผมลำบากหรือเปล่าเนี่ยติดตามได้ในช่วงหน้านะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันครับ
ดาราการ์ตูนกับพี่แอนนะคะมาอยู่กันที่หน้าด่านตรวจคนเข้าเมืองประเทศออสเตรเลียค่ะ
พี่แอนครับ ผมจะเข้าได้ไหมเนี่ย
อ้าวได้วีซ่าแล้วก็ต้องเข้าได้สิคะเต๋า
วีซ่ามีครับพี่แอนแต่ภาษาอังกฤษอะ ไม่มีเลยครับพูดไม่ได้เลยพี่แอนผมกลัวจังเลยอะ เฮ้ยแม่นะอีแม่ชงมาอย่างกับบ่หูโอ้ยเขียดเด้เขียดเด้ ตอน เส้นทางของความฝัน
เราจะต้องส่งเต๋าไปเรียนต่อเมืองนอกเพื่อโอกาสของลูก
แต่เต๋าก็ได้โควต้าจากมหิดลนะพ่อให้ลูกตัดสินใจเองไหม
นั่นก็ใช่แต่ถ้าลูกได้ไปเมืองนอกก็จะได้ภาษาได้เรียนแล้วป้าก็ช่วยออกตังค์ให้ด้วยโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีง่ายๆนะ
พ่อก็พูดถูก แต่ส่วนที่ป้าไม่ออกให้เราก็ต้องมาหาจ่ายเองแล้วเราจะหาจากที่ไหนมาจ่ายล่ะพ่อ
โห พ่อแม่ทำเพื่อเราขนาดนี้เนี่ยถ้าเราไปเรียนเมืองนอก เราจะต้องหางานทำไม่ให้พ่อแม่เดือดร้อน
เราจะอยู่กันที่นี่นะ
ได้ครับได้ครับสบายมากผมอยู่ได้ทั้งนั้นแหละฮะว่าแต่พอจะแนะนำให้หน่อยได้ไหมครับว่าจะมีงานอะไรให้ทำบ้างอะ
เรื่องนั้นน่ะใจเย็นๆจะช่วยหาให้ตอนนี้ไปพักผ่อนก่อนนะก็อยู่เบียดๆกันหน่อยก็แล้วกันนะ
โอ้ยจะเบียดยังไงได้ล่ะเนี่ย คุณผู้ชมครับ จะเรียนต่อที่นี่ได้เนี่ยภาษาอังกฤษต้องมีพื้นฐานซะก่อน แต่ผมมันนี่จะรอดไหมอ่ะ
ขอดีจิวะอาโนอาโน
ให้ อ๋อ sorry sorry my name is เต๋าครับ
โอ้ ฮัลโหลเตาซัง
Hola everybody.
โอ้ โอเลโอเลโอเลฮะ
Hola Hola.
อ๋อ hola hola โอเคโอเคโอ้ยอาจารย์มาแล้ว
Hi, how are you?
อ่ะ ไฟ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 โอ้ย พูดไม่ได้ทั้งชั้นเลยเนี่ยอย่างนี้สิค่อยมีกำลังใจเรียนหน่อยเอาวะสู้ตาย หลังเลิกเรียนผมก็จะมาทำงานในร้านอาหารที่เนี่ยใครได้เป็นกุ๊กเนี่ยถือว่าสุดยอดมากเลยครับ การได้เป็นเด็กเสิร์ฟก็ทำเงินได้มากเช่นกันแต่สำหรับเด็กใหม่อย่างผมอ่ะเฮ้ยสู้ๆผมทำร้านอาหารอยู่ช่วงหนึ่ง จนได้งานใหม่เงินก็ดีขึ้นครับ อะไรวะเนี่ยกินแค่นี้ถังขยะก็อยู่ไม่ไกลต้องอดทนไว้ อดทนไว้อดทนไว้ เก็บขยะไปเฮ้ยไม่ช่วยกันประหยัดเลยไม่มีใครอยู่สักคนทำไมต้องเปิดไฟไว้สว่างโล่อย่างนี้ด้วยเนี่ยไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้ต้องปิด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 ให้หมดเอ้ย ปิดมากไป วิธีการประหยัดไฟฟ้านะครับผมวิธีง่ายๆเลยนะครับก็แค่เปิดแค่พอใช้นั่นแหละครับ งั้นเต๋าขออนุญาตนะครับสาธิตวิธีการคำนวณค่าไฟฟ้านะครับเราใช้ไฟฟ้า1หน่วยหรือ1ยูนิตเนี่ยคือ เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาด 1,000 วัตต์ที่ใช้งานใน1ชั่วโมงใช้สูตรการคำนวณดังนี้ครับกำลังไฟฟ้าชนิดนั้นๆคูณจำนวนเครื่องใช้ไฟฟ้าหารด้วย 1,000 คูณด้วยจำนวนชั่วโมงที่ใช้งานใน1วันก็จะได้เท่ากับจำนวนหน่วยหรือยูนิตครับ สมมุติว่าที่บ้านเนี่ยมีหลอดไฟฟ้าขนาด50 วัตต์จำนวน10ดวงเปิดใช้ประมาณวันละ6ชั่วโมงจะใช้ไฟฟ้าวันละ50คูณ10หารด้วย 1,000 คูณ6ก็เท่ากับ3หน่วยหรือประมาณเดือนละ30คูณ3ก็จะได้เท่ากับ90หน่วย และดูอัตราไฟฟ้าสิครับ ถ้าเปิดไฟทิ้งไว้10ดวงเนี่ยเดือนหนึ่งต้องจ่ายเงินถึง166บาท89สตางค์เลยนะ เรื่องอะไรจะเอาเงินมาทิ้งนอนเลยดีกว่าประหยัดไฟแล้วด้วยพรุ่งนี้ต้องทำงานแต่เช้าเลยขอตัวนอนก่อนนะครับบ๊ายบาย เฮ้ย นานๆได้หยุดสักทีขอดูซีดีจากเมืองไทยหน่อยเถอะ โหเจ๋งมากเลยอะเราจะลองได้บ้างไหมเนี่ยโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ ไม่ได้เรื่องเลยแฮะมีค่าหนังสือเรียนค่าเช่าบ้านค่ากินค่ารถไฟค่าเดินทางเฮ้ยไม่เหลือไว้ไปเรียนร้องเพลงเลยอะถ้าเป็นอย่างพวกเขาได้ก็ดีสินะได้ร้องเพลงได้ทำให้คนอื่นมีความสุขอยากทำอย่างนั้นบ้างจัง ไม่ได้เราต้องลงทุนหน่อยละ นี่ค่าเรียนหนังสือค่าเช่าบ้านค่าเดินทางค่ากิน แค่นี้ก็พอแล้วนี่ค่าเรียนร้องเพลง <laughs> เอานะกินน้อยหน่อยจะได้หุ่นดีๆไงเต๋า เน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 
ดีจ้ะเต๋าเนื้อเสียงแน่นขึ้นนะดีเลยล่ะ
เป็นยังไงบ้างครับคุณน้ำเสียงแบบนี้ครูว่าผมไปประกวด AF ได้ปะครับ
AF เลยเหรอ ต้องฝึกอีกนะ
ได้ครับงั้นผมจะประกวดทุกเวทีในออสเตรเลียเลยผมว่าจะลองกลับเมืองไทยไปประกวดดูด้วยครับ
แล้วเรื่องเรียนล่ะ
ผมจะกลับไปเรียนต่อที่เมืองไทยครับตอนนี้ผมมีความฝันแล้วผมอยากทำให้มันเป็นจริงครับ
เส้นทางความฝันของเต๋านี่มาไกลน่าดูเลยนะคะจากความฝันที่จะเป็นนักกีฬาทีมชาติจับพลัดจับผลูต้องไปเรียนเมืองนอกจนพบเส้นทางความฝันใหม่ตัดสินใจยากไหมคะในแต่ละช่วงเนี่ย
โห ตอนนั้นก็ตัดสินใจยากมากครับพี่แอนเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย เราจะเรียนต่อก็จะจบปริญญาตรีแล้ว แต่ว่าเราก็คิดว่าเอ๊ะหรือว่าถ้าเรามาประกวดช้าไปเนี่ย เราจะอายุเกินหรือเปล่าจะแก่ไปหรือเปล่าแล้วเขาจะเอาเราหรือเปล่าผมก็เลยรีบตัดสินใจกลับมาเลยครับผมแล้วก็ ในด้านกีฬาเนี่ยผมก็ยังเล่นอยู่นะครับแต่ว่าก็ยังรักในสิ่งที่ทำอยู่แต่ว่าไม่ได้ไปจริงจังเหมือนแต่ก่อนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมมาจริงจังในเรื่องของการจะเป็นนักร้องให้ได้เงี้ยครับ
เต๋านี่ไม่ใช่แค่นักฝันเนาะแต่ยังมีความเป็นนักสู้เต็มเปี่ยมด้วยนี่ถ้าฝันอย่างเดียวก็คงมาไม่ถึงวันนี้แน่ๆเลย
ใช่ครับผมฝันอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องทำด้วยครับ
วันนี้แอร์และดาราการ์ตูนขอปรบมือให้กับความเป็นนักสู้ของเต๋าดังๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ส่วนน้องๆคนไหนนะคะที่มีไอเดียประหยัดพลังงานเลิศๆก็เข้ามาแชร์กันได้ที่ Facebook ดาราการ์ตูนนะคะเข้าไปดูในรายละเอียด Facebook กันได้เลยค่ะ
ครับผมวันนี้นะครับเต๋ากับพี่แอนต้อง bye bye กันก่อนนะครับผมแล้วก็อาทิตย์หน้าเนี่ยมาดูกันนะครับว่าเส้นทางในวงการบันเทิงของเต๋าจะเป็นยังไงนะครับผมอย่าลืมติดตามนะครับในอาทิตย์หน้านะครับสำหรับวันนี้เต๋าแล้วก็พี่แอน bye bye ครับสวัสดีครับ
บายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แอน สัปดาห์หน้านะครับเต๋าจะมาเปิดเผยสาวในดวงใจ ไม่บอกแต่ว่าติดตามได้ใน